สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลของเรากันนะครับวันนี้นะครับมาดูผลการจับสลากศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่นะครับลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูไนเต็ดซะอย่างนั้นนะครับเป็นแดงเดือดเพิ่มอีกหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารายละเอียดโปรแกรมสิบนัดหลังจากนี้เขาบอกว่าหารือโหดมากๆรวมไปถึงเรื่องราวของเฟอร์กิลฟานไดค์นะครับมีกูรูฟุตบอลคนหนึ่งนะครับออกมาแสดงความเชื่อมั่นนะนะครับว่าฟานไดค์อาจจะกลับมาได้ในช่วงปลายเดือนกุมภาหรืออาจจะเป็นช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับตอนนี้มีสี่สาขาที่นวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีนะครับในกรุงเทพมหานครใครที่สนใจนะครับช่วงนี้สั่งไปกินที่บ้านได้เลยนะครับโทร Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับการันตีความอร่อยนะครับแล้วก็ยังคงมีโปรโมชั่นนะครับในการแถมเป็นผ้าปิดปากลายลิเวอร์พูลในลักษณะนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีนะ วันนี้มาไล่เรียงข่าวสารกันนะครับ ขอไปเริ่มต้นกันที่ศึก เอฟ เอ คัพกันก่อนนะครับการจับสลากที่ออกมานะครับ นะเป็นรอบที่สี่ มีการจับสลากเมื่อคืนนี้ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลนะครับจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยโปรแกรมเนี่ยจะไปลงล็อกประมาณสักวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เขายังไม่ได้ระบุออกมาแบบชัดเจนแต่อยู่ใน range ประมาณ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มกราคมนี้แน่อ่ะเดี๋ยวตรงโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยวมาเจาะกันอีกทีหนึ่งเราลองมาดูการจับสลากกันหน่อยนะครับ มือดีเหลือเกินนะครับใครจับสลากเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเฉลยด้วยนะครับ ดูสิครับแมนซิตี้เนี่ยเจอกับเชลเทนแฮมทาวน์เนี่ยเชลเทนแฮมทาวน์เนี่ยอะไรเนี่ยนะครับเห็นไหมแต่ละทีมนะจะเจอแต่ทีมไม่หนัก อาร์เซนอลเจอเซาหรือชูสเบอรี่ นะวูฟเจอคอรี่อย่างเงี้ยนะครับท็อตแนมเจอวีคอม นะเชลซีเจอลูตันทาวน์เลสเตอร์เจอเบนฟอร์ดเอเวอร์ตันเจอ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เห็นไหมครับจะเจอไม่หนักมาก นะแต่ลิเวอร์พูลเรามาถึงเจอแดงเดือดเลยนะครับส่วนถ้า รอบนี้เนี่ยเขาเขาจับสลากเผื่อไปถึงรอบห้าเลยครับว่า อ่ะถ้าใครผ่านเข้ารอบปุ๊บใครจะมาเจอกันเขาจับสลากล่วงหน้าเลยซึ่งลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับถ้าใครผ่านเข้ารอบ นัดถัดไป รอบที่ห้าจะได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับแล้วจะเจอผู้จะเจอนะครับผู้ชนะระหว่างสต็อกพอร์ตนะครับ เวสต์แฮมหรือดอนคาสเตอร์ซึ่งพวกนี้มันจะต้องเจอกันก่อนนะครับ ก็เป็นเวสต์แฮมแหละที่เมื่อคืนนี้เวสต์แฮมชนะดอนคาสเตอร์ไปแล้วก็ ไม่เป็นสต็อกพอร์ตกับเวสต์แฮมสองทีมนี้ จะได้เจอกับลิเวอร์พูลหรือแมนยูในรอบที่ห้าอันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ทราบกัน ตรงนี้นะครับในเรื่องของโปรแกรมทีนี้ครับเมื่อโปรแกรมออกมาเนี่ยมันก็มีการขุดสถิติกันนะครับว่าลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูในศึก เอฟ เอ คัพเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นร้อยปีแล้วครับที่ ถ้าศึก เอฟ เอ คัพเนี่ยลิเวอร์พูล เจอกับแมนแมนยูนะครับ แล้วต้องไปเล่นเกมเยือนแมนยูนะครับ ลิเวอร์พูลไม่ชนะมาร้อยปีแล้วเนี่ยเขาบอกนะครับ ไม่ชนะในเกม เอฟ เอ คัพเวลาไปเยือนแมนยูมาร้อยปีแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเราบ่นกันทุกปีเลยว่าฟุตบอลถ้วยไม่ว่าจะเป็นลีกคัพหรือว่าหรือว่า เอฟ เอ คัพเนี่ย ตกรอบกันบ่อยเหลือเกินนะครับ สถิติเจ็ดจากแปดนัดหลังสุด ที่เราจับสลาก เจอคู่แข่งในศึก เอฟ เอ คัพเราเจอคู่แข่งจากพรีเมียร์ลีกเจ็ดจากแปดเลยครับเรียกได้ว่าคนจับสลากในแต่ละปีเนี่ยโอ้โหมือดีเหลือเกินย้อนความกลับไปเนี่ยผมจำได้เลยนะเดี๋ยวเจอเลสเตอร์เดี๋ยวเจอวูฟแฮมตันเดี๋ยวเจอเชลซีเดี๋ยวเจอเวสต์บอมเจออะไรก็ไม่รู้อะที่มันเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอะเจออย่างเงี้ยตลอด และลิเวอร์พูลก็จะแพ้แบบเฉือนๆส่งสำรองลงแล้วก็จะแพ้แบบ สกอร์ขาดลูกแบบแพ้ลูกนึงอย่างเงี้ย วูฟแฮมตันเนี่ยเจอสองรอบแล้วแล้ววูฟเนี่ยเจอตบเราตกรอบไปสองรอบแล้วนะครับอันนี้ก็คือคนจับสลากในมือดีเหลือเกินนะครับในแต่ละปี อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ใช่แค่ศึก เอฟ เอ คัพเมื่อกี้ผมบอกด้วยใช่ไหมครับว่าเกมลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพเนี่ยก็เช่นกันถ้านับสถิตินะครับนะยี่สิบหก ยี่สิบหกเกม นะ ทั้งบอลถ้วย เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีกคัพเนี่ยในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะครับยี่สิบหกเกมเนี่ยสิบเจ็ดครั้ง จากยี่สิบหกเกมเจอทีมจากพรีเมียร์ลีก มือดีเหลือเกินนะครับคนจับสลาก นะ แล้วผมก็มีเฉลยครับคนจับสลากไม่ใช่ใครอื่นใดครับอดีตนักเตะของเราเองนั่นคือปีเตอร์ เคา ชนะ
We are ready to begin the draw. Peter, would you begin?
นี่เอา มือล้วงแล้วดูท่าล้วงแกซะก่อนอืมชัว นะท่าล้วงแบบเป็นเอกลักษณ์นะครับและสุดท้ายก็ล้วงได้ลิเวอร์พูล นะ หลังจบ หลังจบการจับสลากแน่นอนเจ้าตัวรู้แล้วว่าลิเวอร์พูลเจอแมนยูแล้วแบบโอ้โหมันเป็นการจับสลากที่เป็นบิ๊กแมตช์มากๆนะคือคู่อื่นเขาได้เป็นทีมใหญ่เจอทีมเล็กทีมใหญ่เจอทีมเล็กนี่เขาล่อปีเตอร์เคานี่ล่อให้ลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูไนเต็ดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปีเตอร์เคาแกก็ออกมาขอโทษครับนะ <laughs> แล้วโอ้โห ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจ นะผมเสียใจจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจให้ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับแมนยูไนเต็ดแบบนี้นะ ขออภัยด้วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นไม่นานครับภรรยาของเขาแอบบี้ แคลนซี่เนี่ยนะครับ ตามที่ผมอ่านหาข้อมูลมาเหมือนกับแอบบี้แคลนซี่ซึ่งเป็นเป็นเป็นภรรยาของปีเตอร์เคาเนี่ย เป็น Scouser พ่อเขาว่าเป็นคนเมืองลิเวอร์พูลเป็น Scouser นะครับ แล้วก็พอจับเจอแมนยูเนี่ยเขาก็มา ภรรยาของเขาเนี่ยก็มาทวีตหาปีเตอร์เคาเลยว่า พิหาอ่าทวีตหาสามีตัวเองเลยว่า พ่อฉันจะฆ่าคุณปีเตอร์เคานะจับสลากอะไรของคุณเนี่ย อารมณ์ประมาณนี้นะครับโดนภรรยาขู่แล้วเดี๋ยวพ่อฉันจะจะมาฆ่าแกจับสลากอะไรเนี่ยนะ อ่ะทีนี้ หนึ่งเรื่องที่ผมเกริ่นไว้บนพาดหัวนะครับนั่นก็คือเรื่องราว พอหลังจากจากจับสลากเจอแมนยูไนเต็ดเนี่ยเท่ากับว่าเราจะเจอแมนยูไนเต็ดสองนัดในสองรายการในรอบสักประมาณ ช่วงห่างกันไม่เกิน ไม่เกิน เจ็ดแปด วันเนี่ยด้วยซ้ำนะครับ ทำให้พอลองมาไล่ดูโปรแกรม ผมก็ลองมาดูโปรแกรมสิบนัดถัดไป เฮ้ยโอ้โหมันโคตรหนักเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไล่เรียงนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอแมนยูไนเต็ดศึกแดงเดือดในพรีเมียร์ลีก วันอาทิตย์นี้วันที่สิบเจ็ด จากนั้นเนี่ยเจอเบอร์ลี่นะครับ เจอเบอร์ลี่ในวันที่ยี่สิบเอ็ดซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับจากนั้นเนี่ยโปรแกรมกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยยัง ที่เป็นเกม เอฟ เอ คัพเนี่ยยังไม่ได้ลงล็อกว่าจะเป็นวันไหนแน่ๆแต่ถ้าให้ผมเดานะยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เนี่ย เราเตะพรีเมียร์ลีกวันที่ยี่สิบเอ็ดมันเตะ เอฟ เอ คัพวันที่ยี่สิบสองไม่ได้อยู่แล้วคงจะต้องเว้นให้ลิเวอร์พูลพักหน่อยผมว่าน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ผมเดานะลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับแมนยูไนเต็ดอีกรอบนึงอีก เตะถี่มากครับจากยี่สิบสี่ไปยี่สิบแปดเจอสเปอร์ นะไปเยือน จากยี่สิบแปดไปสามสิบเอ็ดเจอเวสต์แฮมไปเยือน เข้าสู่เดือนกุมภาครับวันที่สามเจอกับไบรตัน นะวันที่หกกุมภาเจอกับแมนซิตี้ วันที่สิบสามเจอกับเลสเตอร์ซิตี้วันที่สิบหกเจอกับไลซิกแล้วก็วันที่ยี่สิบเจอกับเอเวอร์ตันสิบนัดหลังจากนี้โอ้โห เป็นโปรแกรมที่โหดมากและเป็นโปรแกรมที่ผมว่า มันจะทำให้เราเห็นภาพในซีซั่นนี้ได้ชัดขึ้นว่า เราอาจจะอยู่ตรงไหน โปรแกรมอะไรรายการอะไรที่เราจะมีลุ้นบ้าง อันนี้โปรแกรมหนักมากถ้าลิเวอร์พูลสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วย มันมีทั้งแชมเปี้ยนลีกทั้ง เอฟ เอ คัพแล้วก็พรีเมียร์ลีกเนี่ยเราจะได้เห็นภาพชัดมากขึ้นในสิบนัดหลังจากนี้ผมเชื่อว่ามันเหมือนเป็นการชี้ชะตาว่าลิเวอร์พูลจะเป็นไปในทิศทางประมาณไหน นะครับก็รอติดตามกันดูในสิบนัดหลังจากนี้โปรแกรมมันโปรแกรมเถื่อนมากเลยนะครับ ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ย เดี๋ยวพวกเขาจะมีเกมตกค้างนะครับเจอกับเบอร์ลี่นะ เตะในเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับ ซึ่ง ก็แน่นอนครับถ้าแมนยูไนเต็ดเสมอเป็นอย่างน้อย แมนยูไนเต็ดจะ แซงลิเวอร์พูลทันทีขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะครับด้วยโปรแกรมที่แข่งเท่ากันแต่ถ้าแมนยูไนเต็ดแพ้ ลิเวอร์พูลน่าจะอ่าลิเวอร์พูลก็ยังคงจะเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมเพราะลูกได้เสียดีกว่าแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ายากครับที่แมนยูไนเต็ดจะแพ้เบอร์ลี่ แต่ก็อะไรก็ไม่รู้ครับโลกของฟุตบอลมันก็ไม่แน่ครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ แต่แมนยูก็คงเป็นเต็งกว่าหมายถึงว่าเหนือกว่าเบอร์ลี่นะครับด้วยฟอร์มการเล่นด้วยอะไรต่างๆนานาแมนยูไนเต็ด ไม่แพ้ไม่แพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกมาสิบเกมติดต่อกันแล้วนะครับ ส่วน หนึ่งเรื่องที่แมนยูไนเต็ดต้องรุ้นก่อนเจอลิเวอร์พูลครับนั่นคือ แฮร์รี่แม็กไกวร์นะคือแฮร์รี่แม็กไกวร์ตอนนี้ นะครับกองหลังกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ย สะสมใบเหลืองไปแล้วสี่ใบ ถ้าเกิดว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าโดนหนึ่งใบนะครับ อาจจะทำให้โดนโทษแบนในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะเกมที่แมนยูไนเต็ดจะเจอกับลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้ถ้าบอกว่าเกมเจอกับเบอร์ลี่เนี่ยแม็กควายอาจจะต้องระวังเรื่องใบเหลืองนิดนึงตรงนี้อาจจะทำให้แม็กควายเล่นแบบเกร็งๆได้ในการเจอกับเบอร์ลี่ในค่ำคืนนี้อันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับ ส่วนเรื่องราวก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมครับเริ่มมีการประชุมหารือ ทางหนีทีไล่ไว้บ้างแล้วว่าถ้าโควิดมันระบาดหนักๆเนี่ย จะเบรก จะเบรกซีซั่นสักแป๊บนึงไหมสักสองอาทิตย์อะไรแบบนี้ไหมนะครับแต่ว่า ล่าสุดมีการยืนยันจากนักข่าวของ บี บี ซี นะครับว่า พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เนี่ยในเบื้องต้นตอนนี้ ทุกฝ่ายก็ยังเชื่อว่ากีฬาอาชีพต่างๆยังคงแข่งขันต่อไปได้โดยแบบที่ไม่มีแฟนบอลนะครับเพราะว่า ในแต่ละกีฬาแต่ละประเภทแต่ละสโมสรเนี่ยก็ มีการเขาเรียกว่าเข้มงวดกับกฎมากขึ้นในทุกๆอย่างเลย ช่วงนี้อังกฤษเนี่ยล็อกดาวน์หนักเลย ทุกๆคนก็เข้มงวดกับกฎมากขึ้นและมีระเบียบวินัยมากขึ้นตรงนี้เชื่อว่าน่าจะรับอยู่แล้วก็พรีเมียร์ลีกยังคงดำเนินต่อไปยังไม่มีการพัก หยุดพักเบรกพักอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีนะครับ มาดูเรื่องราวของเฟอร์กิลฟานไดค์กันบ้างนะครับมีเขาเรียกว่าอดีตนักเตะคนหนึ่งนะครับชื่อว่าคาร์ตันพาลเมอร์นะครับ เท่าที่ search ดูเนี่ยคาร์ตันพาลเมอร์เนี่ยเล่นหลายทีมมากๆนะครับนะลองดูครับ คาร์ตันพาลเมอร์เป็นนักเตะในยุค แปดสิบ ถึงถึงปี สองพันนะคือเล่นเล่นยาวนานมากนะครับเล่นกับเวสต์บรอมเชฟฟิลด์ลีดยูไนเต็ดเซาท์แฮมป์ตันนอตติงแฮมโคเวนทรีนะอะไรพวกนี้แล้วก็ แล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไป สิบแปด นัดด้วยนะครับเคยติดครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนกับ เขาก็รับหน้าที่เป็นบทบาทเป็นกูรูนะ กูรูในวงการฟุตบอลด้วยนะครับ ซึ่งเขาออกมาแสดงความเห็นนะครับถึงเฟอร์กิลฟานไดค์นะครับจากที่เขาเห็นในการฟื้นตัวล่าสุดจากโลกโซเชียลที่มีอัพการปั่นจักรยาน นะการเดาะบอล หรือแม้กระทั่งเขาบอกว่าเขาเห็นมาว่าฟานไดค์อ่ะเริ่มวิ่งเหยาะๆได้แล้วเนี่ย ตัวของคาร์ตันพาลเมอร์เนี่ยเชื่อว่า ฟานไดค์เนี่ยมีการฟื้นตัวที่ดีแล้วน่าจะกลับมาเร็วกว่ากำหนดแล้วเร็วกว่ากำหนดที่ว่าเนี่ยอาจจะภายในเดือนสองเดือนข้างหน้านี้เลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็บอกว่าจากสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะพาลเมอร์บอกจากสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเขาสามารถปั่นจักรยานได้แล้วและเหมือนเขาจะเริ่ม จ็อกกิ้งวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆได้แล้วด้วยซึ่งถ้าเมื่อใดก็ตามเริ่มกลับมาเข้าสู่กระบวนการของการวิ่งได้ เชื่อได้เลยว่าภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน ฟานไดค์อาจจะกลับมาคืนสู่ทีมได้นะครับนี่คือนักกีฬาที่เป็นแบบ สุดยอดอะนักกีฬาที่มีความเป็นมืออาชีพแบบขั้นโปรโดยพาลเมอร์เนี่ยยกตัวอย่างนะครับเขายกตัวอย่างเปรียบเทียบกับอารันเชียเลอร์เขาบอกในอดีตอดีตตอนอารันเชียเลอร์เป็นนักเตะเนี่ยอารันเชียเลอร์ก็บาดเจ็บเอ็นหัวเข่าแบบนี้เหมือนกันนะเอ็นหัวเข่าฉีกขาดเนี่ย ก็ผ่าตัด แต่ว่าอารันเชียเลอร์ในยุคนั้นเนี่ยยุคที่วิทยาศาสตร์การกีฬาก็ไม่ได้หรือว่าวิทยาการการแพทย์ก็ยังไม่ได้เท่ากับยุคนี้ แต่ก็สามารถ ทำสถิตินะทำสถิติในการ หายเจ็บกลับมาเร็วกว่าคนอื่นๆได้ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าอารันเชียเลอร์ดูแลตัวเองอย่างดีทำตัวเองให้ฟิตตลอดเวลาและนั่นทำให้สามารถฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วซึ่งก็เหมือนกับเฟอร์กิลฟานไดค์หลายคนอาจจะ พูดไว้เมื่อตอนที่ฟานไดค์ บาดเจ็บเนี่ยว่าอืมฟานไดค์ไม่น่ากลับมาทันหรอก นะแต่แต่จากตอนนี้เนี่ยจากสิ่งที่ พาลเมอร์เขาเห็นเนี่ยพาลเมอร์เขาบอกว่า ปลายกุมภาพันธ์หรืออาจจะช่วงช่วง beginning of March เนี่ยต้นเดือนมีนาคมเนี่ย อาจจะได้เห็นฟานไดค์นะ แล้วถ้าฟานไดค์กลับมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่ไม่ได้ทุ่มเงินซื้อกองหลังมาเพิ่มนะครับพอดูแล้วฟานไดค์ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเจ็บยาวอันนี้คือสิ่งที่ เขาพูดนะครับแต่ทีนี้มาดูในสิ่งที่ผม เชื่อบ้างดีกว่าอันนี้ผมโค้ชแอคพูดเองแล้วนะ ถ้าดูจากที่เจอร์เก้นคล็อปป์พูดแล้วก็สายข่าวต่างๆเนี่ย คือผมว่าฟานไดค์ก็น่าจะกลับมาเร็วกว่ากำหนดแหละอาจจะมีนา หรือว่าเมษา หรืออาจจะกุมภาอย่างที่พาลเมอร์บอกก็ได้แต่ผมก็แค่คิดว่าลิเวอร์พูลเราจะไม่เร่งจนเกินไปจนกว่าฟานไดค์จะ หายขาดจริงๆหรือว่าฟิตจริงๆทีมแพทย์ต้องดูแล้วชัวร์จริงๆว่าเฮ้ยกลับมาเนี่ย เส้นเอ็นสมานดีหรือยังมันจะเสี่ยงต่อการว่าถ้ากลับมาเร็วเกินไปจะบาดเจ็บซ้ำหรือไม่ผมว่าทีมแพทย์ลิเวอร์พูลทีมงานลิเวอร์พูลรวมไปถึงเจอร์เก้นคล็อปป์จะดูตรงนี้เป็นหลักไม่ใช่ดูแค่ว่าฟานไดค์หายแล้ววิ่งได้แล้ว พร้อมลงเล่นแล้วแต่ไม่ไปประเมินก่อนว่าจะทำให้เจ็บซ้ำหรือไม่ ตรงนี้ผมว่าลิเวอร์พูลจะไม่ประมาทแน่เพราะว่าสำคัญมากๆนะครับก็รอติดตามกันต่อไปแต่ถือว่าเป็น ทิศทางที่ดีนะ อดีตนักฟุตบอลเขาออกมาวิเคราะห์ให้ฟังเองอย่างพาลเมอร์เนี่ยก็ถือว่าน่าฟังเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาดูฟาบริซิโอโรมาโน่ครับช่วงนี้เดินสายไปให้สัมภาษณ์จริงๆนะครับนักข่าวคนดังของโลกออนไลน์นะครับมีผู้ติดตามใน Twitter สองล้านกว่าคน ล่าสุดเนี่ยเดินทางไปยัง Sky Sport ไม่ใช่เดินทางเนี่ยเดี๋ยวนี้นี่เขา stream ไลฟ์สดกันพูดคุย call วิดีโอกันได้เลยนะครับ ซึ่งทาง Sky Sport เนี่ยก็ ในรายการ Transfer Talk นะครับของทาง Sky Sport ก็สัมภาษณ์ เชิญสัมภาษณ์กับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็พูดไปถึงหลายทีมมากๆแต่ในส่วนของทีมลิเวอร์พูลเนี่ย นะ ทางโรมาโน่ก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าที่จะมีการเสริมทัพด้วยการทุ่มอะไรหนักๆในเดือนมกราคมนี้ไม่น่ามีแน่เงินก้อนโตไม่น่ามีแน่นอน เจนคอปเนี่ย นะครับเป็นคนที่ พูดอะไรก็พูดตรงๆนะครับ นะแล้วเจนคอปเนี่ยก็พูดไปในตลาดแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะว่าจะไม่ซื้อแน่นอนมีกุนซือบางคนบอกว่าไม่ซื้อแล้วก็ซื้อคืออาจจะปกปิดอะไรบางอย่างแต่เขาคิดว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยพูดในเรื่องของความเป็นจริง เพราะจากข้อมูลที่เขาทราบมาเนี่ยโอเคลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้จับตาดูเซนเตอร์แบ็กอยู่หลายคนในตลาดเหมือนกัน ถ้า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 มันมีบางคน อ่ะอาจจะเจรจาแล้วแล้วแบบเฮ้ยค่าตัวถูกว่ะและเป็นเป้าหมายที่แท้จริงอ่ะอาจจะไปทุ่มซื้อมาในราคาที่เหมาะสมแต่ถ้าคุณมองถึงผู้เล่นที่ราคา หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านอย่างเช่นถ้าคุณจะต้องซื้ออูปาเมกาโน่เนี่ยราคา หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านเนี่ย เพราะว่าซื้อในมกราคมคุณต้องจ่ายเงินเพิ่มให้กับไลป์ซิกด้วยเนี่ย ตรงนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้กับลิเวอร์พูลในตลาดเดือนมกราคมนะครับดังนั้นโอกาสที่ดีกว่าน่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ แต่ถามว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมในช่วงก่อนตลาดปิดเดือนมกราคมอย่างที่บอกต้องรอครับว่ามันจะมีโอกาสดีๆโผล่มาหรือเปล่าสำหรับลิเวอร์พูลถ้าไม่โผล่ลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะรอครับพร้อมที่จะรอแล้วก็เสริมทัพในซัมเมอร์หน้าลิเวอร์พูลมีแผนที่จะต่อสัญญากับฟานไดค์อันนี้โรมาโน่ก็ย้ำนะครับว่า อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ภายในปีนี้น่าจะมีการเจรจากับสัญญาของใหม่ของฟานไดค์แน่นอนนะครับ แล้วก็โรมันเห็นไหมนี่ครับโรมาโน่นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะหลายๆคนยังไม่เคยเห็นหน้านะครับ เป็นนักข่าวชาวอิตาเลียนที่ โอ้โด่งดังจริงๆครับตอนนี้แล้วก็ค่อนข้างได้รับเครดิตในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ยากครับการที่ลิเวอร์พูลจะซื้ออูปาเมกาโน่ ในเดือนมกราคมนี้นะเขาก็ย้ำเรื่องนี้ ทีนี้มันก็มีเรื่องราวของข่าวลือจากสื่ออื่นๆด้วยนะครับเลอดิสปอร์ตนะครับเลอดิสปอร์ตสื่อในประเทศฝรั่งเศสบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จับตาดูคนนี้ครับกองหลังคนนี้ที่เห็นในภาพ นะของสโมสร อะไรว่าล้องนะถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะเป็นล้องนะครับลองแถวๆนี้นะครับ โลอิกเบเดบาเดแนวๆนี้นะครับเป็นกองหลัง ของเนี่ยแหละครับล้องนะครับ ซึ่ง ผมก็ต้องย้ำนะครับว่าคือตอนนี้รายชื่อมันโผล่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ต้องพยายามกรองสื่อแล้วเลอดิสปอร์ตเนี่ยถ้าใครตามข่าวซื้อขายผมมาตลอดผมก็จะบอกว่าถ้าจัดอันระดับของเลอดิสปอร์ตเนี่ยความน่าเชื่อถืออยู่อยู่ในระดับไหน นี่คือเดอะซันแห่งฝรั่งเศสเลยครับดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าน่าจะปิดผ่านได้เลยนะครับผมก็ไม่ได้อยากจะอธิบายอะไรเยอะนะครับเพราะมันมาจากแหล่งข่าวที่ แหม่งๆนะครับ ส่วน เป๊ป เป๊ปไลเดอร์นะครับผู้ช่วยของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เขาออกมาพูดอะไรบางอย่างเหมือนกันว่า เหตุผลสำคัญที่ลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ซื้อใครในเดือนมกราคมนี้ มันมีเหตุผลอยู่นะครับ เขาบอกว่าในทีมเราเนี่ยกับการที่ประสบความสำเร็จกันมาเนี่ยส่วนหนึ่ง มันคือการที่ ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการฝึก ใน pattern ในแนวคิดเดิมแต่เป็นแนวคิดที่เราต้องทำให้ มุ่งมั่นและเชี่ยวชาญมากกว่ามากกว่าเดิม นั่นทำให้บางทีเรายังไม่จำเป็นจะต้อง เร่งรีบในการไปซื้อคนใหม่ๆเข้ามา สิ่งสำคัญคือระบบการเล่นคนที่อยู่ในทีมเนี่ยมันเข้าใจระบบการเล่นหมดแล้วเป๊ปไรเดอร์พยายามย้ำเรื่องนี้นะครับว่าความคุ้นชินการซ้อมการโฟกัสไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ ลิเวอร์พูลสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยการใช้ผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมได้ ยังไม่จำเป็นต้องรีบเปลี่ยนแปลงภายในทันที อาทิเช่นในเกมที่ เราแพ้บาร์ซ่ามา สามศูนย์ ก่อนที่จะมาพลิกชนะบาร์ซ่า สี่ศูนย์ เนี่ย ตอนนั้นเรามีสถานการณ์ที่ยากลำบากมากนะ ไม่มีทั้งโรเบโต ฟิมิโนไม่มีทั้งโมซาร่าและแถมมาเสีย โรเบอร์สันในช่วงพักครึ่งอีกเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยอะไรอะไรมันก็ไม่เข้าทางตั้งแต่เริ่มเกมจนกระทั่งในเกมเลยด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลสู้ไม่ถอยและลิเวอร์พูลยังคงเล่นในแนวทางยึดมั่นในแนวทาง เอาสำรองสำรองลงผสมแต่ก็ชนะบาร์ซ่า สี่ศูนย์ ได้นั่นคือเหตุผลสำคัญที่ว่า ลิเวอร์พูลเลือกที่จะเชื่อมั่นคนที่อยู่ในทีมก่อนเป็นอันดับแรกนะครับถ้ามันยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่พร้อมที่จะซื้อใครด้วยนั่นแหละนะเป๊ปไรเดอร์ก็ย้ำไว้ประมาณนี้ส่วน สถิติอันนี้นำมาฝากกันเป็นการทิ้งท้ายนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยในการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษต่อ เก้าสิบ นาทีในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ปรากฏว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นแจ็คกรีลิชครับ หกจุดแปดเก้า ครั้งกับการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษต่อเกม แต่เราลองดูสี่อันดับถัดมาครับอันดับสอง สาม สี่ ห้าเนี่ย เป็นนักเตะลิเวอร์พูลหมดเลยครับซาดิโอมาเน่โมฮัมเหม็ดซาร่า ดิโอโกโชตาโรเบโตฟิมิโน มันไม่แปลกครับที่ลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่ทำประตูในลีกได้เยอะที่สุด แม้ว่าตอนนี้เราจะมีปัญหากับเกมรุกฝืดนะในช่วง สองสาม เกมหลังอ่ะ ใช่ แต่ถ้าดูโดยภาพรวมลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นทีมที่ทำประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอยู่ ตรงนี้มันก็บ่งบอกเลยกับสถิติที่ออกมาว่าลิเวอร์พูลมีสถิติที่ตัวรุกเข้าไปสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ มีถึงสี่คนที่ติดใน top five อ่ะ สุดยอดเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าที่สำคัญคือ เราได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเยอะจริงแต่ที่ต้องปรับปรุงคือการจบสกอร์ให้มันคมขึ้นการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายให้คมขึ้นนั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องปรับถ้าปรับได้ลิเวอร์พูลยิงได้เยอะแน่นอนเพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเยอะอยู่แล้วนะครับอ่ะวันนี้ก็หมดเวลานะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแล้วก็ฝากกด อ่าฝากสปอนเซอร์ใจดีไว้ด้วยนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับตอนนี้สาขาในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีนวลจันทร์นิชดาธนีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีโทรเดลิเวอรี่สั่งกลับบ้านนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ห้านะครับการันตีความอร่อยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ แถมผ้าปิดปากลายลิเวอร์พูลแบบนี้ด้วยนะครับบอกแจ้งว่ามาจากช่องโคตรแอ็คก็ได้นะอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมโคตรแอ็คด้วยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน Subscribe แล้ว อีกประมาณ หมื่นหกพัน Subscribe จะครบ สองแสน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆ ข้อมูลดีๆที่นำมาฝากเพื่อนๆในแต่ละวัน วันนี้หมดเวลาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ